ซึ่งก่อนอื่นคณะหนังตะลุงข้าจะขอกราบลงแทบเท้าได้เป็นบิดรมารดาและครูอาจารย์ผู้สั่งสอนข้าพเจ้าเป็นต้น ต่อมาคณะก็จะกราบลงแทบเท้าได้ท่านผู้มีที่รักทุกท่านโดยตลอดถึงคณะกรรมการผู้ได้จัดการเทศกาลเดือน10ขึ้น การนี้เรียกว่า ผู้ที่เป็นประธานในรายการจัดการก็คือ ท่านข้าหลวงประจำจังหวัด คือท่าน นายท่านเอกมหาชัยนั่นเองครับ ซึ่งได้จัดการขึ้นทุกๆปี ให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาส มานมัสการหรือทำบุญ ในพระบรมสารีริกธาตุ และพี่น้องได้มาหาความสนุกจากการละเล่น ของมรสพ หรือมาเที่ยวชม การออกร้านค้าการแสดง ทุกๆอย่างภายในบริเวณ สนามหน้าเมือง ซึ่งทุกคืนกับครั้งบริเวณมหรสพและการแสดงต่างๆ ทีนี้เอาละครับเมื่อพี่น้องเดินและเมื่อยเวลานะครับอย่าลืมแวะไปร้านอำเภอเชียรใหญ่ ท่านได้พบกับเครื่องดื่มที่โอชารสและอาหารรสอร่อยนะครับ ซึ่งเราชาวคณะเชียรใหญ่ ตลอดทั้งหนังตะลุงและทางคณะ อำเภอมีท่านอำเภอเป็นประธานในมาออกร้าน ยังช่วยรู้นะครับ และได้จัดอาหาร มาบริการกับพ่อแม่พี่น้องผู้มาเที่ยวงานทุกคืนเป็นประจำทั้ง10 คืนนะครับ ถ้าพี่น้องไปเดินและเมื่อยลาอะไรก็อย่าลืมไปพักผ่อนหย่อนใจที่ร้านอำเภอเชียรใหญ่ ท่านจะได้รับ ความสุขกับนะจากรถเครื่องดื่มและอาหารทุกชนิดซึ่งมีพนักงานเสิร์ฟโต๊ะ ที่จะได้คุยพูดจากับท่าน ยังชนิดที่เรียกว่าเป็นกันเอง ก็นี้ต่อไปนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คณะก็จะดีเริ่มให้ความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมกันเลยนะครับกับเพจหนังตะลุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิยายเมื่อคืนวันนี้ที่เราชาวคณะจะภูมิใจเสนอให้ความสำราญกับท่านผู้ชมนั้น คณะจะมาในนิยายมนุษย์พันเหลี่ยมนะครับซึ่งนิยายเรื่องนี้ คณะหนังตะลุงโรงผมได้เคยแสดงครั้งหนึ่งแล้วที่สนามหน้าเมืองเมื่อวันที่1 มิถุนายน 2511เป็นวันที่แข่งขันชิงรางวัลมงกุฎเพชรของนายพวง แต่ปรากฏว่าคืนวันนั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาดู ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังกันตัวตึง ตัวหนังตะลุงมาโรง ทีนี้ปรากฏว่า โรงหนังตะลุงที่ผมแสดงอยู่นั้น ที่ผมใช้เด็กลงไปนับ ลำโพงติดตอกมาผม13 ดอกครับ เพราะฉะนั้นหูจีไม่ได้ยินได้เลย ท่านผู้ฟังก็ฟังกันไม่ชัดเจน แล้วเฉพาะบริเวณหน้าโรงหนังตะลุงของผมดูมันว่าสักเสาของหมู่พันได้ครับ ไม่ใช่ฟางเลย ก็เลยลำโพงตกมาตั้ง13 ดอกผมก็ไม่มีความสามารถที่จะแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันตัวถึงได้ ก็นี่คืนวันนี้จะนำมาเสนอให้ความสำราญกันอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้ฟังกันชัดเจนเพราะปรากฏว่าการแสดงหนังตะลุงของผมในอันเดือน10นี้ แสดงรอบหัวรุ่งรู้สึกว่าซับเสียงมาก็เอียดท่านก็ได้ฟังกันอย่างชัดเจน เอาเลยครับมนุษย์พันเหลี่ยมใจความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมได้ยังไง เมื่อท่านพร้อมแล้วจะรอรับฟังใครท่านจับจองเป็นเจ้าของที่ไหน และติดตามมาความสำราญจากมนุษย์พันเหลี่ยม ซึ่งเราชาวคณะหนังตะลุงภูมิใจเสนอท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีจากผม เราเกิดมาเป็นไทยนายอยากเราต้ององอาจต้องสืบชาติชนกใน ด้วยน้ำใจที่ห้าวหาญ เช่นบรรพชนหรือคนไทยเมื่อครั้งสมัยโบราณจำเนียนการบรรพชน คนสำคัญ เช่นพระเจ้าตากสินหรือนรินทราชสันสาราได้ครอบครู ชูเขตขัน เป็นลูกจีนให้งงนะคนสำคัญมารดานั้นชื่อนกเอี้ยง เลี้ยงกันมา จนอายุทัน9 ขวบหรือประจวบเหมาะได้ติดต่อกับครู ท่านผู้รู้คาถา ชื่ออาจารย์ทองดีนะผู้ปีชาสอนคาถาเรียนรำจนชำนาญ ครั้นต่อมาท่านได้เป็นมหาเหล็กซึ่งอย่างเด็กกวิชา เปลวกลาหาน ครั้นอายุ15หลวงตัดพวงมารเข้าทำการบรรพชา รักษาธรรม อยู่ได้3 พรรษาหรือตลาดซึกการตื้นลึกครบถ้วน ปาหนาหลวนคมค่ำ ท่านได้รับตำแหน่งนางแห่งประจำท่านได้ทำความเด่น เอาหายสำคัญ ครั้งสมัยแผ่นดินเอกทัตก็ได้ยกล้วนกบัด โรงเขตคัน ชื่อยาตากรองเมืองตากสมัยนั้นก็จะพันทางาน เพื่อจะกู้บ้านเมือง เมื่อครั้งพม่าได้มาตีนะทีแรกทันทีแต่การวก แต่ยังไม่รับเพื่อง จนชาวเข้ากระบือก็ได้หลือเหลืองจนชาวเมืองประทานยศความดี ให้ชื่อล่วงวิเชียรปราการเสียวชำนาญการศึก อย่าเรอไม่นึกนี้ อยู่ข้างหลังนะพม่าได้ล้อมธานีทำได้นี่ก็เพราะเจ้า ไม่เข้ากัน โอกงศรีอยุธยาหรือทูหลว มาอนาถ โอกรุงศรีอยุธยาหรือนานาพมากว่าโตสับสิ้น ทุกสิ้นคาด ข้าพี่น้องฟังไทยนะมันไหลลานมันทำการตารุนเรา จับเราเฝ้าทั้งเป็น พระเจ้าตากหรือพรหมพลังมาตั้งเป็นกอกจึงได้ยกมาตีทับ เพื่อดับเค้น พวกพม่าแยกย้ายนะใต้กระเด็นไปได้เป็นเอกราช สืบชาติมา ทำได้ครองสมบัติมา15 ปีเสียสติเลือดจัก จะหลักท่า ถูกนำตัวไปประหารมาพลังชีวาอนิจจาเวนโอ พระทรงท่าน ตัวท่านตายแต่ตัวไม่ใช่หรือเจ้าพ่อคุณนามนามชื่อ อย่าเถอะเรายังเหลืออยู่เท่านั้น เราเกิดมาทีหลังนะกันทางนั้นจงช่วยกันกู้ชาติศาสนาไทย เกิดเป็นไทยหรือไทยต้องรักถึงศักดิ์ศรีแต่ใครบุกรุกถึงที เราจะหนีกันไปไหน อันไปลงหรือตรงพระวา ปานหานะของชาติไทยให้โบกพระไว้ด้วยพระพาย เยอะ ลายเศร้าโศก ให้โบกพระไว้ด้วยพระพาย เยอะลายเศร้าโศก กราบคารวะแด่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ เอาละครับถึงเวลาแล้วที่พวกกับผมชาวคณะหนังตะลุงเคล้าน้อยจะได้ริเริ่ม บริการให้ความสนุกสนานแด่ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะหมดเวลาของการแสดง คืนวันนี้ผมภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตซึ่งให้ชื่อว่ามนุษย์ พันเหลี่ยม นิยายมนุษย์พันเหลี่ยมเรื่องนี้ จินตนาการขึ้นจากปลายปากกาปลอกทอง ของคุณสิทธิ โกสุมครับ ซึ่งจะได้นำเสนอและนำภาคโดยคณะหนังตะลุงรองผมคราวน้อย จะให้ความสนุกสนานแด่พ่อแม่พี่น้องผู้ชมที่เคารพ เอาละครับเมื่อคุณที่รักมิตรที่เคารพทั้งหลาย พร้อมแล้วจะหาความสำราญจากมนุษย์พันเหลี่ยม ให้ท่านได้จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งในมอกับสายตาของท่านผู้ชมทั้งหลาย ซึ่งอันดับนี้ผมจะได้ริเริ่ม เสนอให้ความสำราญแด่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จากแรกในนิยายมนุษย์พันเหลี่ยม เราจะนำพาสายตาพระคุณท่านที่เคารพ ให้ไปพบกับประเทศชาติแห่งหนึ่งประเทศชาติแห่งนี้ เขาเรียกกันว่าชัยสุรินทร์ประเทศ ราชาผู้ได้เป็นประมุขแห่งประเทศชาติชัยสุรินทร์นั้นก็คือกษัตริย์เทพพิธาน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าหรือพระบรมราชินีนาถ อันเลอโฉมของพระองค์องค์หนึ่ง ซึ่งได้มีพระราชทินนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสร้อยสุมาน ท่านได้ครองรักกับสมเด็จพระนางเจ้าสร้อยสุมานมาจนกระทั่งได้มี สักขีพยานรักหนึ่งพระองค์ คือพระเจ้าฟ้าหญิงสายโสภา จะเป็นบุญเป็นกรรมอะไรก็ราชาใครก็ไม่สามารถ ที่จะทายได้ และใครก็ไม่มีความสามารถที่จะรู้ได้ ว่าทำไมองค์ราชาท่านมีราชธิดาสาวอันแสนเจริญโฉมอย่างนี้ เมื่อพูดถึงความงามของฟ้าหญิงสายโสภาแล้วก็ ใครๆก็จะต้องยกแม่มือให้กันทั้งนั้น ว่าไม่มีราชธิดาสาว เองประเทศใดเมืองไหน จะมีรูปโฉมโน้มพรรณเสมอเหมือน ทุกสัดทุกส่วนของฟ้าหญิงมีเสน่ห์เสียยิ่งนัก แม้แต่จะเดินเหินนั่งนอนพูดจาทุกอิริยาบถ สวยทุกกระเบียดนิ้ว สวยไม่แพ้เบญจกัลยาณี บุคคลใดยนโฉมเธอแล้วทุกคนจะต้องหลงเสน่หาในเรือนร่างอันมีเสน่ห์ของฟ้าหญิงกันทุกคน และทุกคนปรารถนาจะได้เธอเข้ามาเป็นเนื้อคู่ แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อมเด็ดมา เพราะทุกคนจะต้องเกรงพระบารมีของราชาผู้ยิ่งใหญ่ จนยังมีราชาองค์หนึ่ง ซึ่งได้จากประเทศชาติยันตคุป เขาผู้นั้นก็คือราชานันทวงศ์เป็นราชาที่มีมหาอำนาจ พูดถึงประเทศชาติยันตคุปแล้วก็เป็นประเทศชาติที่ใหญ่โตมโหฬาร มีพลเมือง หลายพันล้าน องค์ราชาผู้เป็นประมุขในประเทศชาตินั้นมีอำนาจที่สุดแต่ก็เป็นบุคคลที่ไร้ศีลธรรม ทำอะไรทำไปด้วยพละการทำไปด้วยกำลังวังชา สิ่งใดที่นันทวงศ์ปรารถนาในโลกในเมื่อไม่ได้สมความปรารถนาเขามักจะอาละวาดเสมอ ก็ได้เดินทางมาสู่ขอพระเจ้าฟ้าหญิงสายโสภา เพื่อต้องการจะอยู่ปิเศษกับพระเจ้าฟ้าชายยงฤทธิ์ ซึ่งนี่เป็นโอรสของเขา กษัตริย์เทพพิธานก็ไม่กล้าขัดวัตถุประสงค์ ทั้งที่องค์ราชาเทพพิธานไม่ได้พอพระทัย แต่จำเป็นจะต้องจำยอมเพราะด้วยเกรงอิทธิพลอันมหาศาล เพราะพระองค์คาดหมายไม่ผิด หากว่า ขืนตัดความสัมพันธไมตรีไม่ยอมมอบสายโสภา ให้ตกเป็นคู่หมั้นของพระชายยงฤทธิ์โอรสของแล้ว ชัยสุรินทร์ประเทศจะต้องกลายเป็นธุลี ลาวนาประชาราษฎร์ทั้งประเทศ จะต้องแหลกเหลวกันไปหมด ด้วยอิทธิพลของมหาจักรพรรดินันทวงศ์ ด้วยความเกรงเกรงอิทธิพลนั้นนี้องค์พระราชาเทพพิธานจึงได้มอบหมายสายโสภาให้ตกไปเป็นคู่หมั้น ของพระชายยงฤทธิ์โอรสของเขา ส่วนพระหญิงสายโสภาอีกเล่าเธอก็ไม่ได้พอพระทัยในตัวยงฤทธิ์แม้แต่น้อยเลย แต่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมติของเสด็จพ่อ ปฏิบัติเพื่อเห็นกับประโยชน์ส่วนรวมเห็นกับประเทศชาติเห็นกับเราประสบนิกรเทศ หากว่าพระเจ้าฟ้าหญิงสายโสภาไม่ยอมตกลง เป็นนั้นว่าราชทั้งประเทศจะต้องกลายเป็นธุลี เพราะฉะนั้น ถึงฟ้าหญิงจะช้ำพระทัยแต่ให้เราประสบนิกรได้มีความสุข จะให้มีสิ่งเดือดร้อนบังเกิดขึ้น ฟ้าหญิงจะต้องจำยอมไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม บัดนี้พิธีมั่นหมายได้สำเร็จลง5 ปีที่ผ่านมาแล้วยังเหลือแต่พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และพิธีอุปิเสก จะมีอุปสรรคอยู่อันใดเหรอครับ ที่พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และอุปิเสกระหว่างพระเจ้าฟ้าชายยงฤทธิ์กับฟ้าหญิงสายโสภายังเกิดมีขึ้นไม่ได้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับสนใจ มนุษย์พันเหลี่ยมนิยายก็เราจะได้ภูมิใจเสนอให้ความสำราญในท่านผู้ชมณบัดนี้สวัสดีครับจากผม ตอนนี้ทานนานจะก็ประมาณมากมาย นิทานนานจะก็ประมาณมากมายมีธานีหนึ่งย้อย ประดุจไฟสวรรค์ พระวันใดไม่จะเปรียบ มาเทียบกัน สันสวรรค์ชาวประเทศ นิเวศวงศ์ วงจักรพรรดิขาสักสัก ในเครือจักรภพที่ลกหลบเลิศ สักสูงสูง พระบิดราชธรรมประจำพระองค์ประสบทรงประสบสุขทุกคืนวัน นรินทร์วงศ์ทรงประทับกับประเทศ ว่าม่วงแห่เหนืออ้อมเจ้าจอมควัน สนมมอบหลบ ห้องทองพระรงคันราชมันแม่หอม อยู่พร้อมเพียง ในเต็นทองฟองพระท่านสำราญรื่นประโคมคืนเสสัง ประดังเสียง ได้บรรเลงนะเพลงดังตั้งวังเวียงนำมากเมียงราบทูลข้ามูลนาย ประเอือนอัตตประภาสราชกิจ นอบปิดชื่นชม สบสมัย ตอนรุ่งเช้าก้าวนอพอครองกลายเจ้าวังไรยกเหตุผล มานั่งสร้างสนทนากัน พระเจ้าวังไรยกเหตุผล มานั่งสร้างสนทนากัน เมื่อยามรุ่งอรุณของวันใหม่ เราจะสมมุติว่าองค์พระราชาเทพพิธานพระองค์ซึ่งได้เป็นประมุขแห่งประเทศชาติชัยสุรินทร์ ก็ได้เสด็จมานั่งยังณท้องพระโรงหลวงภายใต้เศวตฉัตรพร้อมหน้าพระเดชสมเด็จพระนางเจ้าสร้อยสุมาน และพระเจ้าฟ้าหญิงสายโสภาซึ่งได้เป็นราชธิดาสาว ผู้เป็นยอดดวงพระทัยขององค์พระราชา ที่ได้ขึ้นมาทำความเคารพนอกๆอยู่ตรงพระพักตร์